สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์100 V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยง ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับข่าวคริปโต 2023 เดือนนี้ก็จะเป็น EP ที่ 294 นะ อันนี้ก็จะเป็นข่าว 3 เหตุการณ์นะที่ทำให้ BTC ร่วงมาอยู่ที่ 25,200 นะ ที่ราคาต่ำสุดนะ เหตุการณ์แรกเนี่ยก็น่าจะเป็นการเทขายของ SpaceX เทขาย Bitcoin นะ ของ Elon Musk นะเขาเทขายแต่มูลค่าไม่เยอะนะ ก็373ดอลลาร์นะ หรือประมาณ ก็เกือบหมื่นล้านก็เยอะนะ <laughs> ใช่เกือบหมื่นล้านก็ถือว่าเยอะอยู่นะ แล้วก็เหตุการณ์ที่สองนะก็จะเป็นการ ล้มละลายของ Evergrande นะยื่นล้มละลายของอสังหาอันดับใหญ่อันดับ2ของจีนนะ อันนี้ค่อนข้างสั่นสะเทือน ไม่ใช่ว่าสั่นสะเทือนวงการคริปโต สั่นสะเทือนวงการ หุ้นวงการอสังหาหลายๆวงการเหตุการณ์ค่อนข้างใหญ่มากนะ อันนี้ก็เหตุการณ์ที่3ก็จะเป็นสัญญาออปชั่นหมดอายุ พร้อมกันนักเทรดถูกล้างพอร์ตนะ เหตุการณ์นี้เหมือนเป็นการถูกจัดวางกันแบบ อย่างดิบดีนะ แต่ว่าหลายคนก็อาจจะแบบรู้วงในมาแล้วนะเหตุการณ์พวกนี้มันมาบรรจบกันนะ ก็ทำให้ราคาร่วงแบบมหาศาลเลยนะ ไปดูข่าวกันนะครับ ก็ 17 สิงหาก็สื่อรายงานว่าบริษัท SpaceX ของ Elon Musk เนี่ย ได้เทขายนะ แต่ก็เทขาย ช่วงที่ซื้อมาตั้งแต่ 2021-22 มูลค่า 373 ล้านนะ ก็อันนี้ก็ เยอะอยู่นะ 300คูณ10 ก็ 3,000 เกือบหมื่นล้านนะค่อนข้างเยอะนะ ขณะนี้ก็ยังไม่ทราบว่า SpaceX เทขายในช่วงเวลาใดนะ แต่ว่ามันก็เอามารวมกันนะทำให้ งงๆนะแบบแล้วก็เทขายนะรวมๆแล้วก็บริษัทอันดับ2บริษัท Evergrande นะ ก็เป็นบริษัทอสังหาอันดับ2ของจีนนะก็ล้มละลายนะ ทำให้ หลายหลายสิ่งหลายๆอย่างมันแย่ลงในช่วงนี้นะก็ได้ยื่นฟ้องนะล้มละลายที่วันที่ 15 ของนิวยอร์กในวันพฤหัสที่ผ่านมานะก็ ข่าวเนี่ยมันก็ค่อยๆมาจนมารวมที่วันนี้พอดีนะ แล้วก็เรื่องของสัญญาออปชั่นนะก็สัญญาส่งมอบซื้อขายล่วงหน้านะก็ปรับตัวอย่างรุนแรงนะเพราะว่า มันหมดอันเก่านะและอันใหม่ก็ทำให้นักลงทุนถูกล้างพอร์ตนะ future option นะมูลค่ามหาศาลมาถึง150 ล้านดอลลาร์นะโอ้มหาศาลภายในวันเดียวนะ ตอนนี้ราคาของ Bitcoin ก็ยืนแถวๆ 26,000 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ก็การลงทุนมีความเสี่ยง ใครจะลงทุนก็พิจารณาดีๆนะครับ ขายของก็เล็กน้อยใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครการเทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลก Binance สมัครเพียง1นาทีใช้อีเมลในการสมัครยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชน 30 นาทีนะครับ ความน่าเชื่อถือสูงปลอดภัยสูงแต่ก็มีความเสี่ยงนะครับ โอเคเอ็กเวอร์เทคคริปโตอันดับ 2 ของโลกนะเปิดมา 8 ปีนะ มีระบบเทรด margin ดีสุดในโลกดีกว่า Binance ยังไง ก็ลองสมัครก็เทรดดูนะ KuCoin หนึ่งเว็บต้นน้ำเปิดมา 4 ปี Gate.io ก็เป็นเว็บต้นน้ำเปิดมาเกือบ 10 ปีนะครับ สามารถฟาร์ม KUB Coin ได้ LBank ก็จะเปิดมา 8 ปีนะเว็บต้นน้ำสายเกม Roblox นะแล้วคอยเล่นเกมได้เงินจริงนะ โอเค คลิปนี้ไม่ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ บ๊ายบาย